สถานีพลังบุญ ร่วมสนับสนุนพลังบุญโดย ไลน์ โอ เอ ใจฟ้าพลังบุญ สินค้าเพื่อชีวิตอุทิศเพื่อสังคม ผลิตภัณฑ์ดรป๊อปปี้เพื่อสุขภาพที่ดีตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้า สบู่สมุนไพรตะวันเดือน อาบสะอาด สดชื่นตลอดวัน ดรแอร์ อากาศดี สุขภาพดี ตู้กาแฟ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคอฟฟี่ กาแฟดี กาแฟไทยของคนไทย ดาราภาพยนตร์ สื่อดี สังคมดี เพื่อนแท้คนบันเทิง ยาดมกัญชาฟ้าสั่ง ฟ้าสั่งให้ดม
ความจริงวัดท่าตอนเนี่ยเก่าแก่กว่าที่เราคาดถึงนะครับ ร่วม สองพัน ปีแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยความต่อเนื่องความ ศักดิ์สิทธิ์ของพื้นที่แห่งนี้เนี่ยที่มีชาวพุทธมาจากทั่วโลก ชาวจีนชาวสิงคโปร์ชาวมาเลเซียศรีลังกาต่างชาติแห่กันมาที่นี่นะครับ อันนี้คือความเป็นจริงของความเป็นหนึ่งเดียวระหว่างวัดท่าตอนกับหลวงพ่อวัดท่าตอน คือพระเทพมังคลาจารย์ในตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการสร้างโบสถ์แห่งนี้จึงเป็นตัวตนของหลวงพ่อวัดท่าตอน จึงเป็นสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของวัดท่าตอน พี่โกวิทดูนะครับว่าผนังโบสถ์ที่นี่จะจะไม่เหมือนทุกแห่งเลย อย่างข้างบนเนี่ยก็เป็นพระจากจีน ซึ่ง หลวงพ่อท่านเมตตากับผู้ที่มาทำบุญนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นชาวสิงคโปร์มาเลเซียเนี่ยใครอยากจะได้ภาพอะไรเนี่ยหลวงพ่อก็ใส่ชื่อ ใส่ชื่อผู้ทำบุญเห็นไหมเขาทำเป็นดอลลาร์สิงคโปร์อ่ะหลวงพ่อถือว่า พุทธะนะครับทั่วโลกนี่เป็นอันเดียวกันนะครับ แต่รูปลักษณ์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับ คนในแต่ละพื้นที่นะครับ ทีนี้มองลงมานี่จะเห็นภาพพุทธประวัตินะครับ หลวงพ่อเนี่ยเกิดไอเดียในการที่จะสร้างโบสถ์แก้ว ด้วยการเอาภาพพุทธวัตรเนี่ยเป็นภาพโปร่งแสงแบบที่เห็นนี่นะครับ พระเจดีย์ที่ท่านเห็นเป็นสีทองอยู่เบื้องหลังผมนี้นะครับ ซึ่งอยู่หลังอุโบสถ เป็นเจดีย์ที่ได้รับการบูรณะโดยครูบาเจ้าศรีวิชัย ท่านให้ชื่อใหม่ว่าพระเจดีย์ศรีปิงขอก สร้างคลุมเจดีย์องค์เก่า ชั้นที่เรายืนอยู่นี้คือชั้นที่หนึ่ง ซึ่งเป็นตำนานเก่าแก่ของความเป็นวัดท่าตอน เป็นเรื่องราวเชื่อมโยงจาก พื้นที่ชั้นที่หนึ่งไปสู่พื้นที่ชั้นที่แปด
ค่ะ
ที่มีความยาวถึงสามกิโลเมตรนะครับวัดท่าตอนนี้ยาวถึงสามกิโลเมตรนะครับ เพื่อเห็นภาพนะครับ ผมจะพาคุณนกกับพี่โควิดไปดูว่าแต่ละชั้นเนี่ยมีอะไรบ้างมีความสำคัญอย่างไร
ดีค่ะอาจารย์
นะครับ นี่เป็นชั้นที่สองที่เป็นที่ตั้งของโบสถ์เก่าที่สวยงาม
ค่ะ สวยมากเลยนะเนี่ยพี่
เป็นงานแกะด้วยไม้ทั้งหมดเลย
อ๋อครับ
ประณีตสวยงามมาก
ดูดิ ดูพญานาคโดยเฉพาะพญานาคอะ
ครับครับ
ครับครับครับ
สวยมาก
ครับ
เขาเบี่ยงหน้าออกมาเห็นไหม
ละเอียดมากเลยค่ะ
ใช่ใช่ เราก็มาถึงชั้นที่สามอันเป็นชั้นที่ประดิษฐานพระองค์ขาวนะครับ ผู้ที่สร้างก็คือเจ้าของหลานหลวงขับรถยนต์ ท่านมีความสุขมากหลังจากที่ท่านสร้างพระองค์นี้จึงชื่อว่า พระพุทธนิรันดรชัย ผู้ที่ปั้นนะครับก็คือศิษย์เก่าศิลปากร แต่ถ้าบอกฐานะทางการเมืองของท่านก็คืออดีตที่ปรึกษาสมัชชาคนจน พระนาคปกนี้ตั้งอยู่ที่ชั้นที่สี่พอดีนะครับ
ค่ะอาจารย์
แล้วก็ผู้ที่มาสร้างเนี่ยเป็นแคทอลิก
อู้
ด้วยความรักที่มีต่อสามีเนี่ย
ค่ะ
พระนาคปกนี่จะสามารถต่ออายุสามีได้เป็นคาทอลิกคนแรกที่ผมเห็นว่าสวดพระไตรปิฎกจบ
สุดยอด
โดยไม่ต้องดูแล้วก็ทำไปทำมาแคทอลิกคนนี้เนี่ย เป็นผู้นำพาสามีกับลูกที่เป็นพุทธเนี่ย
ค่ะ
หันมาปฏิบัติธรรม
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะครับและเป็นจุดแรกที่ผมได้มารู้จักวัดท่าตอนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม
ค่ะ
นะครับผมรู้จักหลวงพ่อวัดท่าตอนก็เพราะว่าทำแบบแห่งนี้นะครับนี่คือเป็นแบบที่มีการพัฒนามาจากแบบเก่า ชั้นห้านี่เป็นชั้นที่ใช้ในการสอนการปฏิบัติธรรม ในระยะแรกที่หลวงพ่อสร้างเนี่ย
อ๋อ
หลวงพ่อสร้างเป็นกุฏิมุงยะคา
ค่ะ อ๋อค่ะ
บอกบุญไปหลังละสามพันห้า
ค่ะอาจารย์
ปุ๊บเดียวเต็มหมดเลยครับต่อมามีคนเห็นว่า มุงยะคามันไม่แข็งแรง
ค่ะ
มันไม่ทนทานก็เลย มีคนมาทำบุญต่อ ทำเป็นอาคารที่เป็นปูน อาคารที่เห็นข้างหลังนี่คืออาคาร
ค่ะ
รุ่งนิรันดร์ตอนแรกผมจะไม่ออกแบบให้เพราะว่ามันมีลักษณะคล้ายโรงแรม
อ๋อ
แต่ว่าในสุดก็ช่วยหลวงพ่อทำจนสำเร็จซึ่งตอนนั้นนี่ที่นี่ก็เป็นไฮไลท์เลยนะคนมาพักเยอะมาก
โอ้
สมัยก่อนนี่หลวงพ่อก็มานั่งที่นี่ประจำอ่ะ
วิวสวยมากๆเลยมุมเนี้ย
สมัยแรกๆเนี่ย หมู่บ้านนี้เนี่ยไม่มีนะตอนหลังค่อยๆเริ่มมาทีละหลังสองหลังตอนนี้เนี่ยมันมากกว่าเมื่อปีที่แล้วด้วยนะเนี่ย
เยอะมากเลย
ส่วนใหญ่ข้ามมาจากพม่าเราอยู่ร่วมกับชนเผ่าต่างๆอย่างผาสุกนะครับไม่ว่าจะข้ามเขตแดนมาจากฝั่งนู้นเขาก็เป็นไทยใหญ่เขาก็เป็นชนเผ่าต่างๆซึ่งทั้งหมดทั้งปวงนั้นเนี่ยมาเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อที่นี่
ค่ะ
แล้วท่านสร้างให้คนเหล่านี้เนี่ยไปเรียนจบ ถึงปริญญาตรีเอกโท
อื ม
เป็นด็อกเตอร์หลายคนแล้วนะ
ค่ะ
ด็อกเตอร์ชาวเขาอ่ะ หลวงพ่อวัดท่าตอนคือผู้สร้างคนเหล่านี้ขึ้นมา ชั้นเจ็ดนี่ถือว่าเป็นชั้นของการเปลี่ยนแปลง ไปสู่อีกวิธีหนึ่งของวัดท่าตอนเลย
ครับ
เพราะว่าผมหลังจากที่เรียนฮวงจุ้ยมาแล้วเนี่ย ผมก็เสนอหลวงพ่อว่าหลวงพ่อควรจะสร้างกุฏิที่นี่นะหลวงพ่อทำทันที แล้วปีนั้นก็เป็นปีแรกที่ ได้กฐินถึงล้านหก จากล้านหกมาสามล้านมาห้าล้านมาหกล้าน มาสิบสองล้านล้วนแต่เป็นช่วงที่หลวงพ่อ จำวัดอยู่ที่นี่ทั้งทั้งนั้นเลยในการที่จะรับแขกที่มา ที่วัดท่าตอนเป็นพันๆคนสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ล้วนแต่เป็นความต้องการของญาติโยมทั้งนั้นเลย
ครับ
หลวงพ่อก็เลย สนองนะครับอย่างเช่นคนสิงคโปร์มาเที่ยวแล้วเห็น เขาบอกว่าเขาไปมาทั่วแล้วเขาไม่เคยเห็น location ที่ดีอย่างนี้เขาอยากจะมีกุฏิของเขาสักหลังหนึ่งได้ไหม หลวงพ่อก็สนอง นะครับจึง
กุฏินี่หมายถึงว่าเป็นเขาเป็นพระมาเหรอครับหรือว่า
คือคือคือไม่ใช่คือภาษาของการใช้ในวัดเนี่ยจะเป็นอาคารอะไรก็แล้วแต่เราจะเรียกกุฏิ
อ๋อครับครับ
เรียกกุฏิหมด
ครับ
ญาติโยมจะมาพักอย่างกุฏิหลังนี้นี่ตอนนี้เนี่ยญาติโยมพักเต็มไปหมดละเห็นไหมฮะเตียงเรียงกันเป็นแถวเลยพอทำแล้วเนี่ยมันก็ยาวไปเรื่อยคนก็อยากจะทำ
ครับ อ่า
เพราะว่าพอทำแล้วมีคนมาพักเขาก็ได้บุญอย่างเช่นว่ามีมีกลุ่มพี่น้องมาทำตั้งสามสี่หลังตรงนี้นะพี่น้องกันทั้งหมดเข้ามาสร้างที่ชั้นนี้
ครับ
นะครับชั้นนี้จึงเป็นชั้นที่ ชุมนุม อาคารสำหรับผู้ที่มาจะเรียกว่ามาเที่ยวก็ได้นะครับ
สถานีของเรา